สวัสดีครับผู้ปกครองนักเรียนที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ทาง โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับได้ กำหนดให้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่ง วัตถุประสงค์ของการประชุมในแต่ละครั้งก็ขออนุญาตได้นำเรียนให้ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการประชุมผู้ปกครองนั้นมีความ สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะ จะเป็นการ สื่อสารนะครับสร้างความเข้าใจร่วมกัน ในการจัดการศึกษาในแต่ละปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็เช่นเดียวกันครับ วัตถุประสงค์ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยประการที่หนึ่งนะครับก็ เพื่อเป็นการรายงานผล การจัดการศึกษา ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการรายงานในภาพรวมของการจัดการศึกษาของโรงเรียน ประการที่สองนะครับก็ เพื่อให้ทราบถึง แนวทางการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ทางโรงเรียนเราจะมีทิศทางแนวทางอย่างไรในการจัดการศึกษา และประการที่สามนะครับก็ เพื่อให้ผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยนะครับ ได้พบปะ พูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับคุณครูประจำชั้น ที่บุตรหลานของท่านประจำชั้นนั้นๆนะครับซึ่ง ประการที่สามนี่ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะผู้ปกครองก็จะได้คุยในเรื่อง ของบุตรหลานของท่านให้กับคุณครูประจำชั้นในขณะเดียวกันนะครับคุณครูประจำชั้นเนี่ยก็จะได้พูดคุย นะครับข้อมูลเพื่อที่จะหาแนวทาง ร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับในการ พัฒนาคุณภาพการศึกษาของบุตรหลานของท่านนะครับ นำเรียนกับผู้ปกครองนี้ครับ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะครับก่อนอื่น ในนามของทางโรงเรียนต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ปกครองของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ นะครับทุกๆคน ขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขอบคุณสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับที่ ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมานั้น เราได้ร่วมมือร่วมใจกัน นะครับในการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาของโรงเรียนอนุบาลได้เป็นอย่างดี ที่คำกล่าวอย่างนี้นะครับผมก็ขออนุญาตได้นำเรียนว่า หลังจากที่เรา พบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะฮะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถือว่าเป็นปีที่เรามีการเปิดในระบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดในท่ามกลางของความร่วมมือของทางโรงเรียนกับผู้ปกครอง ในการดูแลบุตรหลานของท่าน นะครับผู้ปกครองให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ทางโรงเรียนมีมาตรการป้องกันความปลอดภัย ทางโรงเรียนมีมาตรการหลายเรื่องนะครับที่ ป้องกันจาก โรคระบาดเชื้อโควิดณในขณะนั้นซึ่ง ก็ถือว่าเป็นปีการศึกษาที่เราต้องปรับมากมายครับท่านผู้ปกครองครับเพราะนักเรียนเนี่ยในปีการศึกษา หกสี่ เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสมาเรียนที่โรงเรียน พอมาเรียนที่โรงเรียนในปีการศึกษา หกห้า ทางคณะครูเองนะครับทีมงาน ของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่นะครับก็ใช้พละกำลังความร่วมมือในการปรับ พื้นฐานของนักเรียนหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน แต่ด้วยความร่วมมือดังที่ผมได้นำเรียนให้กับผู้ปกครองนะครับนักเรียนเราก็สามารถปรับตัวได้ไว กับการมาเรียนที่โรงเรียนเพราะนั้นเนี่ยในปีการศึกษา หกห้า เนี่ยเราก็ถือว่าเราสามารถจัดการศึกษา ได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับในส่วนของโรงเรียนเราได้รับ โรงเรียนพระราชทานในระดับก่อนประถมศึกษา นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ ที่เราภาคภูมิใจนะครับเป็นรางวัลที่เราได้ทำโดยผ่านกระบวนการประเมิน แล้วก็จะได้รับรางวัล พระราชทานยั่งยืนนั่นก็หมายความว่าในรอบสิบปีเนี่ย นะครับปีก่อนหน้าโน้นเราได้รับในระดับประถม นะในปีที่ผ่านมาเราก็จะได้รับ ในระดับก่อนประถมซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของ ทางโรงเรียนเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนรวมถึงหน่วยงานต้นสังกัดปีที่ผ่านมาเช่นกันครับในระดับประถมศึกษานักเรียนพระราชทานซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดทางฝ่ายวิชาการก็คงจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งผลการสอบระดับชาติหรือผลการเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเราก็ถือว่าผลผลิตของนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่เป็นไปดังที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับเป็นที่พึงพอใจของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนั่นคือภาพรวมของการจัดการศึกษาที่ผ่านมาซึ่งรายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนที่ดูแลในแต่ละฝ่ายก็คงจะนำเสนอรายละเอียดให้ผู้ปกครองทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของแนวทางในการจัดการศึกษาในปีการศึกษานี้นะครับผมเองในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบในฝ่ายบริหารเนี่ยก็คงจะนำ แนวปฏิบัติแนวทางจุดเน้นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งก็อาจจะรวมถึงเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของการยกระดับคุณภาพการศึกษาเรื่องของพัฒนาในบริบทต่างๆเพื่อให้สอดรับกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ เราเราทุกฝ่ายยอมรับนะครับว่า การทำงานของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่เนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่ต้อง เจอโจทย์ที่สูงนะครับเพราะเราตั้งเป้าหมายคือนักเรียนของเราจะต้องเป็นนักเรียนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการนะครับดังนั้นเนี่ยความเป็นวิชาการของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่จึงจะต้องถูกได้รับนะครับการพัฒนารวมถึงพัฒนาครูในปีการศึกษาหน้านะครับเราจะนำหลักสูตรฐานสมรรถนะนะครับมาใช้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพนักเรียนเราจะให้คุณครูเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนวิธีการรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนให้มันสอดคล้องกับคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อให้บุตรหลานของท่านเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางโรงเรียนได้เตรียมการไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะนำเรียนผู้ปกครองไว้ในเป็นเบื้องต้นนะครับว่าหลังจากที่ผมได้กล่าวต้อนรับนะครับก็จะมีท่านรองทั้งสี่ท่าน หลังจากนั้นเนี่ยก็จะให้ผู้ปกครอง พบปะกับ คุณครูประจำชั้นนะครับเพื่อ ปรึกษาหารือพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาของบุตรหลานของท่านนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับหากมีข้อสงสัยมีปัญหามีข้อเสนอแนะมีแนวทางอย่างไรนะครับที่จะนำเสนอให้กับทางโรงเรียนนะครับหรือจะซักถามปัญหาข้อสงสัยเนี่ยท่านสามารถนะครับสอบถามผ่านคุณครูประจำชั้นนะครับซึ่งผมได้นำเรียนแนวทางปฏิบัติของการประชุมแล้วนะครับหากผู้ปกครอง ท่านใดนะครับมีสิ่งที่จะเป็นประโยชน์นะครับต่อ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ นะครับทีมงานเราคุณครูทุกท่านบุคลากรทุกฝ่ายนะครับน้อมรับนะครับในข้อชี้แนะนั้นเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับบุตรหลานของท่านมากที่สุดนะครับท้ายนี้ก็ผมขออนุญาตได้นำเรียนในเบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
กราบเรียนท่านผู้ปกครอง ดิฉัน นางนารีหมื่นแจ่ม รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายวิชาการ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี และยินดีต้อนรับผู้ปกครองของนักเรียนใหม่ นักเรียนชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และนักเรียนแทรกชั้นทุกท่านที่บุตรหลานของท่านได้ผ่านการประเมิน และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้เสียสละเวลามาร่วมประชุมผู้ปกครอง ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ วันนี้ทางฝ่ายวิชาการมีเรื่องที่จะชี้แจงให้ผู้ปกครองได้รับทราบอยู่ สาม ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันดังนี้ เรื่องแรกทางฝ่ายวิชาการขอรายงานผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาให้ท่านผู้ปกครองได้รับทราบ ส่วนแรกที่จะรายงานให้ผู้ปกครองทราบก็คือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของโรงเรียนในระดับสถานศึกษาทั้งหมด แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนของเราในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จำนวนนักเรียนที่มีผลการเรียนตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป ทั้ง แปด กลุ่มสาระ เรามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่สูงกว่าค่าเป้าหมายที่ทางโรงเรียนตั้งไว้นะคะ ในกลุ่มสาระภาษาไทยมีนักเรียนร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ร้อยละ แปดสิบสองจุดหกศูนย์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าสี่ กลุ่มสาระสังคมร้อยละ แปดสิบแปดจุดสี่สี่ กลุ่มสาระสุขศึกษา เก้าสิบเก้าจุดแปดแปด กลุ่มสาระศิลปะร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปดแปด กลุ่มการงานอาชีพร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง และกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดสามสี่ โดยเทียบกับค่าเป้าหมายที่ทางโรงเรียนได้ตั้งไว้ ทุกกลุ่มสาระมีผลการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมาย ยกเว้นกลุ่มสาระภาษาไทยที่ค่าเป้าหมายตั้งไว้ที่ร้อยละ แปดสิบห้า แต่ผลการเรียนของนักเรียนที่ผ่านมาที่มีผลการเรียนระดับ สาม ขึ้นไปอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โรงเรียนจะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในกลุ่มสาระภาษาไทยให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือผลการจัดการศึกษาหรือผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในระดับชาติที่มีการประเมินอยู่ สาม รายการด้วยกันนะคะ รายการแรกก็คือผลการประเมินความสามารถทางด้านการอ่านของผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่เราเรียกว่าการสอบ อาร์ ที ผลการประเมินทั้งการอ่านออกเสียงและก็อ่านรู้เรื่องนะคะ โดยค่าเฉลี่ยแล้วเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยระดับประเทศ การอ่านออกเสียงเราอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบสองจุดเจ็ดแปด ระดับประเทศอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามแปด เราสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศอยู่ประมาณ ห้าจุดสี่ ส่วนด้านการอ่านรู้เรื่องนะคะ ในระดับโรงเรียนทำได้อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดสามห้า ระดับประเทศจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเก้า เราต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศไปอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด แต่ถ้ารวมความสามารถทั้งสองด้านแล้ว เราจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศอยู่ที่ สองจุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ผลการประเมินระดับชาติอีกหนึ่งรายการคือผลการประเมินพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่เราเรียกว่าการสอบ เอ็น ที จะสอบอยู่ทั้งหมดอยู่ สอง วิชาคือวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยนะคะ รวมความสามารถทั้งสองด้าน เราสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าสาม นะคะ และผลการทดสอบระดับชาติของชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่เราเรียกว่าการสอบ โอเน็ต นะคะ จะมีการสอบทั้งหมดอยู่ สี่ วิชา ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ผลการทดสอบ โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่าเฉลี่ยในระดับโรงเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชานะคะ รายวิชาที่มีค่าเฉลี่ยสูงที่สุดแล้วก็มีคะแนนความก้าวหน้าเยอะที่สุดก็คือกลุ่มสาระภาษาอังกฤษค่ะ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอยู่อยู่ที่ ยี่สิบส งจุดเก้าสาม ค่ะ และนอกจากนี้นักเรียนของเรายังมีผลการสอบโอเน็ตเต็มร้อยทั้งหมดอยู่ ยี่สิบเก้า คนนะคะ ซึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมาการสอบโอเน็ตไม่ได้มีการบังคับนะคะ แต่ทางโรงเรียนได้ให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ทุกคนเข้าสอบในการทดสอบระดับชาตินี้ เพื่อเป็นการวัดคุณภาพผลผลิตของเด็กอนุบาลเชียงใหม่ในชั้นสูงสุดคือชั้นประถมศึกษาปีที่หก โดยใช้ข้อสอบกลางเป็นข้อสอบระดับชาติ ผลปรากฏว่านอกจากค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียนจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศแล้ว เรายังมีนักเรียนที่มีผลการสอบเต็มร้อยทั้งหมด ยี่สิบเก้า คน ซึ่งเป็นสถิติที่น่าจะสูงที่สุดเท่าที่เด็กอนุบาลเชียงใหม่ทำมานะคะ โดยมีนักเรียนที่ได้คะแนนคณิตศาสตร์เต็มร้อยจำนวนสองคน และภาษาอังกฤษเต็มร้อยอยู่จำนวน ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ ซึ่งก็เป็นผลจากความทุ่มเทมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้ปกครองและที่สำคัญคือตัวของนักเรียนเองนะคะ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราก็จะมุ่งมั่นและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความยั่งยืนต่อไปในเรื่องของการสอบไม่ว่าจะเป็นการสอบของระดับสถานศึกษา และก็การสอบของระดับชาติค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่จะแจ้งรายงานผลให้ผู้ปกครองทราบก็คือผลการศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของนักเรียนที่จบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา คือลูกๆของเราในชั้นประถมศึกษาปีที่หก ทั้งหมด สามร้อย คนได้ที่เรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยแยกออกเป็นนักเรียนไปเรียนต่อที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเยอะที่สุดค่ะ หนึ่งร้อยห้า คน รองลงมาก็จะเป็นโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพอยู่ที่ หกสิบเจ็ด คน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สามสิบแปด คน โรงเรียนปริ้นจำนวน สิบหก คน และโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจำนวน สิบสาม คน นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนอื่นๆ ที่เป็นโรงเรียนมัธยมทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ และก็ในอำเภอรอบนอกทั้งหมดอยู่ หกสิบเอ็ด คนนะคะ จะเห็นได้ว่าเราสามารถส่งต่อนักเรียนที่จบจากชั้นประถมศึกษาปีที่หก ไปเรียนต่อชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครบทุกคนนะคะ เราไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างที่เราได้แจ้งผู้ปกครองไปในการประชุมผู้ปกครองในทุกครั้งที่ผ่านมานะคะนอกจากนี้นักเรียนของเราในปีการศึกษาที่ผ่านมา เราส่งเด็กหญิงกันติชาคุณาปกรณ์การ หรือเราเรียกว่าน้องแตงโมนะคะ เข้ารับการประเมินนักเรียนรางวัลพระราชทาน ซึ่งเป็นข่าวดีที่นักเรียนของเราได้ผ่านเกณฑ์การประเมิน เป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานในระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย หกสิบห้า และเด็กๆของเรายังได้รับรางวัลไม่ว่าจะเป็นรางวัลในระดับชาติหรือนานาชาตินะคะ ในการแข่งขันคณิตศาสตร์ค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนคณะครูและผู้ปกครองนะคะ นี่คือผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่อยากจะแจ้งให้ผู้ปกครองได้รับทราบเรื่องของหลักสูตรฐานสมรรถนะค่ะ ตอนนี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ได้รับการอนุมัติการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะจากคณะกรรมการนโยบายพื้นที่นวัตกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เราก็จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีสมรรถนะทั้งหมด หก ด้านด้วยกัน วันนี้ผู้ปกครองจะได้รับผลการเรียนของบุตรหลานของท่านนะคะ นอกจากผลการเรียนที่จะเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ตัดเกรดผลการเรียนรู้เป็น สี่ ระดับคุณภาพแล้ว จะมีผลการประเมินคุณลักษณะด้านคุณลักษณะพื้นฐาน ด้านการอ่านคิดวิเคราะห์ แล้วก็จะมีด้านสมรรถนะของผู้เรียนนะคะ ผู้ปกครองลองดูผลการประเมินตรงนี้ว่าลูกหลานของท่านอยู่ในระดับไหนนะคะ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เราก็จะดำเนินการนำหลักสูตรฐานสมรรถนะลงไปสู่ห้องเรียน เพื่อพัฒนาให้นักเรียนมีสมรรถนะ หก ด้าน ตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ซึ่งโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่เป็นหนึ่งในโรงเรียนนำร่องการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะในฐานะที่เป็นโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรมค่ะ เรื่องต่อไปนะ เรื่องของแนวทางการจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่จะจัดการเรียนการสอนโดยจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนให้มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่เรียกว่า Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็ได้เรียนรู้ผ่านทั้งการเรียนรู้ภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียนจากแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย ทั้งภายในจังหวัดภายในประเทศและต่างประเทศนะคะ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของนักเรียนให้มีทักษะเตรียมพร้อมสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนค่ะ ซึ่งกิจกรรมต่างๆนักเรียนอาจจะได้ลงมือปฏิบัติได้มากขึ้น ผู้ปกครองอาจจะต้องได้ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในภาคปฏิบัติ อาจจะต้องได้ช่วยกันเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เด็กๆนำมาปฏิบัติในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นในปีการศึกษานี้นะคะ ส่วนกิจกรรมต่างๆที่จะให้เด็กๆไปเรียนรู้นอกห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ก็ยังจะจัดส่งเสริมการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและก็ภายนอกโรงเรียนตามแนวทางที่เราเคยปฏิบัติมาเหมือนเดิมนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองนะคะ ทุกๆท่านตลอดเวลาปีการศึกษาที่ผ่านมา ผู้ปกครองให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนด้วยดีเสมอมา แล้วในปีนี้นะคะ ทางสมาคมผู้ปกครองและครูยังมีจัดกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่นักเรียน ที่เราเรียกกิจกรรมเสริมเสาเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางสมาคมผู้ปกครองและครูก็ได้ประชาสัมพันธ์รับสมัครผู้ปกครองที่สนใจนำบุตรหลานมาเข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มพูนประสบการณ์ในวันเสาร์นะคะ โดยจะเริ่มจัดกิจกรรมในวันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนจนถึงเดือนกันยายนนะคะ ถ้าใครสนใจวันนี้นะคะ ผู้ปกครองสามารถแจ้งความประสงค์ แล้วก็ชำระเงินผ่านครูประจำชั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทางฝ่ายวิชาการคงมีเรื่องที่จะชี้แจงและสร้างความเข้าใจให้แก่ผู้ปกครองเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ดิฉันนางสาววิชุดานนทศิลารองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณนะคะ วันนี้มีเรื่องที่จะมาแจ้งทำความเข้าใจกับทางท่านผู้ปกครองอยู่สองเรื่องนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องการจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางคุณครูประจำชั้นนะคะ จะแจกเงินค่าเครื่องแบบนักเรียนให้กับทางท่านผู้ปกครองนะคะ ซึ่งทางท่านผู้ปกครองสามารถที่จะนำไปซื้อเสื้อกระโปรงกางเกงให้กับนักเรียนได้เลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีกระโปรงมีเสื้อเพียงพอแล้วนะคะ ท่านสามารถนำไปซื้อเป็นกาง รองเท้าถุงเท้า เข็มขัดได้เลยนะคะ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งนะคะ คือท่านผู้ปกครองจะต้อง นำใบเสร็จ รับเงินนะคะ มาให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ โดยงบประมาณที่ทางโรงเรียนจะจ่ายให้นะคะ ในระดับอนุบาลนะคะ จะอยู่ที่คนละ สามร้อยยี่สิบห้า บาท นะคะ ส่วนระดับประถมนะคะ จะได้คนละ สี่ร้อย บาทนะคะ รายการนี้จะได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ เรื่องที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของการทำประกันภัยนักเรียนนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราได้ทำประกันกับบริษัททิพยประกันภัยนะคะ ซึ่งได้คุ้มครองตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมาแล้วนะคะ ส่วนในการเคลมประกันนะคะ ในการเคลมประกัน เงินวงเงินที่เคลมประกันนะคะ ต่อครั้งอุบัติเหตุนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ แต่ละโรงพยาบาลจะสามารถรับได้นะคะ ท่านสามารถแจ้งเลขประชาชนในเบื้องต้นท่านสามารถแจ้งเลขประชาชนของนักเรียนนะคะ ให้กับทางโรงพยาบาลก่อนได้เลยนะคะ ส่วนโรงพยาบาลไหนที่ไม่ได้อยู่ในเครือนะคะ รบกวนทางท่านผู้ปกครองนะคะชำระเงินไปก่อนและนำใบเสร็จรับเงินนะคะ มาเบิกที่ห้องการเงินของโรงเรียนนะคะ ได้เลยในวันเวลาราชการนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของเงินประกันวงเงินประกันในปีนี้เนี่ยสี่ร้อยบาทนะคะ ที่เราเก็บกับทางท่านผู้ปกครองนะคะ ก็ จะมีบัตรประกันภัยของนักเรียนนะคะแจกให้เหมือนทุกๆปีนะคะแต่ตอนนี้ต้องรอทางบริษัทส่งมาให้ก่อนนะคะขอแจ้งทำความเข้าใจกับทางผู้ปกครองไว้สองเรื่องก่อนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
กราบสวัสดีผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกันตินันโพคินอาทิตย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝ่ายบริหารทั่วไป ทางฝ่ายบริหารทั่วไปได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ โดยเฉพาะในด้านความปลอดภัย ซึ่งเป็นมาตรการลำดับแรกที่เราจะสร้างให้นักเรียนในสถานศึกษาต้องสร้างให้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยในการสร้างคุณภาพของเด็กเพื่อที่จะเติบโตไปเป็นพลเมืองดีของชาตินะคะ ในด้านความปลอดภัยโรงเรียนนั้น เราคำนึงถึงสวัสดิภาพนักเรียน ตั้งแต่เข้าสู่ประตูรั้วโรงเรียน จนถึงออกจากโรงเรียนจนถึงบ้าน โดยมีการจัดครูเวรดูแลประตู ทั้งเวลาเช้าเวลาเย็น มีการดูแลนักเรียนข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียน ควบคุมการใช้รถใช้ถนน มีการกำหนดพื้นที่จุดจอดรถรับส่งเพื่อให้นักเรียนปลอดภัยนะคะ ในส่วนด้านการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน เราก็ได้มีการเข้มงวดให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลอดยาเสพติด ปลอดสารเสพติดทุกชนิด รวมไปถึงปลอดอาวุธทุกชนิดนะคะ ในขณะที่อาคารเรียนอาคารประกอบประตูรั้วโรงเรียน แข็งแรงมั่นคง ไม่ชำรุด ส่วนไหนชำรุดเราก็ซ่อมแซมนะคะ มีระบบป้องกัน มีระบบแจ้งเตือน พร้อมทั้งขจัดมุมอับของโรงเรียนให้ปลอดภัย ไม่เป็นที่จุดเสี่ยงจุดอันตรายสำหรับนักเรียนนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างจะมีการตรวจดูแลเป็นระยะนะคะ เครื่องเล่นที่นักเรียนเล่นจะต้องปลอดภัย มีการยึดฐานติดที่แข็งแรง รวมถึงห้องน้ำห้องส้วม จะต้องถูกสุขลักษณะ มีแม่บ้านดูแลตลอดเวลานะคะ ปรับปรุงให้พร้อมใช้อยู่เสมอนะคะ มีครูดูแลนักเรียนในช่วงเวลาพักกลางวัน รวมไปถึงการจัดเวรยามคุณครู เพื่อดูแลคัดกรองบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาภายในโรงเรียนตลอดเวลา รวมไปถึงผู้มาติดต่อราชการ ผู้ปกครองนักเรียนหรือบุคคลภายนอก ในด้านการบริการและดูแลด้านโภชนาการ ด้านสุขภาพนักเรียน จะมีการจัดรายการอาหารกลางวันที่ครบห้าหมู่ ถูกหลักตามหลักโภชนาการและเพียงพอสำหรับนักเรียนในแต่ละช่วงวัยนะคะ มีการบำรุงรักษาระบบน้ำประปาของโรงเรียนทั้งระบบ หลังจากที่เกิดเหตุไปคราวที่แล้วนะคะ หลังจากนี้โรงเรียนได้ปรับปรุงน้ำประปาของโรงเรียนทั้งระบบเพื่อให้ผู้ปกครองได้มั่นใจ นักเรียนจะปลอดภัยในโรงเรียน ในส่วนของห้องพยาบาลนะคะ มีครูอนามัยรับผิดชอบ ตรวจสอบวันหมดอายุของยา และเชิญบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้กับบุคลากรในโรงเรียน ในการดูแลนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การประสบอุบัติเหตุเบื้องต้นนะคะ รวมถึงการส่งต่อนักเรียนไปยังสถานพยาบาลต่างๆค่ะ ในเรื่องของการเสริมสร้างโอกาสการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อแก้ปัญหาการเรียนที่ถดถอย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ ในภาคเรียนนี้ ซึ่งอาจจะแตกต่างออกไปจากภาคเรียนที่แล้ว ผู้ปกครองจะสามารถแจ้งกับคุณครูประจำชั้นได้ เพื่อให้คุณครูและผู้ปกครองได้พบปะสนทนา แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น แลกเปลี่ยนเจตคติซึ่งกันและกัน เพื่อให้นักเรียนและคุณครูได้มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ระหว่างบ้านกับโรงเรียน และจะนำไปสู่การแก้ปัญหา หากนักเรียนมีปัญหาที่ต้องการให้โรงเรียนช่วยเหลือ เป็นพิเศษ กรุณาแจ้งคุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ ในเร็วๆนี้เดือนกรกฎาคม โรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมบัวบูชา ซึ่งเป็นวันครบรอบการก่อตั้งโรงเรียนของเรา โรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรงน้ำพระธาตุ ห่มผ้าพระธาตุ และมีกิจกรรมผ้าป่า ทางโรงเรียนจึงอยากขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ให้ร่วมกิจกรรม และร่วมทำบุญตามจิตศรัทธาของท่านนะคะ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมวิถีชาวบัวของเรานะคะ โรงเรียนได้เน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง โดยเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างครบถ้วนรอบด้าน พร้อมทั้งมีแผนเผชิญเหตุรับมืออยู่เสมอ ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียน เชื่อมั่นว่าการเปิดภาคเรียนใหม่นี้ จะสามารถดำเนินการไปได้อย่างเรียบร้อย โรงเรียนจะเป็นสถานที่ปลอดภัยในการสร้างคุณภาพของเยาวชน ซึ่งจะเติบโตเป็นพลเมืองของชาติได้อย่างแท้จริง ดังนั้นขอให้ท่านมั่นใจได้เลยว่า เมื่อท่านได้แจ้งเหตุที่ท่านต้องการร้องเรียนแล้ว ท่านจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนค่ะ เมื่อจะมีหรือเกิดเหตุไม่ปลอดภัย ท่านผู้ปกครองสามารถแจ้งเหตุได้ สี่ ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง เว็บไซต์ เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ ดอท คอม ช่องทางที่ สอง ไลน์ โอ เอ แอท เอ็ม โอ อี เซฟตี้เซ็นเตอร์ ช่องทางที่ สาม แอปพลิเคชัน เอ็ม โอ อี Safety Center ช่องทางที่ สี่ Call Center ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก หก ห้า หก ห้า ขอให้ท่านมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเมื่อท่านแจ้งเหตุข้อร้องเรียนนั้นๆแล้วจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
กราบเรียนท่านผู้ปกครองที่เคารพรัก ดิฉันนางภัทรินหมื่นประจำ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลนะคะ ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ปกครองทุกท่าน สู่โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ค่ะ ภาคเรียนที่หนึ่งในครั้งนี้นะคะ ในฝ่ายของงาน บุคลากรนะคะ ของเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมทั้งในส่วนของครูบุคลากรของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะ แบ่งเป็นทั้งหมด สาม ด้านนะคะ ก็คือด้านความปลอดภัย ด้านการจัดการเรียนรู้ และด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนนะคะ ด้านความปลอดภัยเราก็จะได้มีการจัดเวรยามนะคะ ด้านการจราจร มีครูเวรประจำวันคอยดูแลเด็กๆในทุกๆวัน และเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษานะคะ ซึ่งเป็นนโยบายหลักของกระทรวงศึกษาธิการ เขตพื้นที่ และรวมถึงเป็นนโยบายหลักของโรงเรียนเราด้วยนะคะ ต่อไปในข้อด้านเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะ เราก็จะได้มีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning นะคะ โดยเราได้มีการอบรมพัฒนาคุณครูนะคะ ให้มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการเรียนรู้ให้กับ ผู้เรียนของเรานะคะ ทั้งครูไทยและครูชาวต่างชาตินะคะ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันในหลักสูตรใหม่ของเรานะคะ หลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ รวมถึงการจัดระบบการนิเทศการสอนที่มีประสิทธิภาพนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ให้กับครูของเรา ในการจัดการเรียนการสอน มีการติดตามโดยผู้เชี่ยวชาญและผู้บริหารของโรงเรียนนะคะ ส่วนเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีการเตรียมบุคลากรในด้านต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านโภชนาการนะคะ งานครัว งานจัดทำอาหารต่างๆให้กับนักเรียนนะคะ งานสุขอนามัยนะคะ งานพยาบาล หรืองานสื่อเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เรามีบุคลากรเตรียมความพร้อมในทุกๆด้านนะคะ ก็อยากให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ไว้วางใจ แล้วก็เชื่อมั่นในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ